สวัสดีครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องอาทิตย์บอลเต็งครับ วันนี้แอดมินไม่ได้สรุปผลประกอบการทางธุรกิจนะครับ เนื่องจากว่าต้องไปทำธุระตั้งแต่เช้าก็เลยอัดคลิปล่วงหน้า แต่ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเนี่ย วันนี้เรามาลุยกันต่อครับ และสำหรับเนื้อหาสาระประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ย เราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู สอง คู่ แล้วก็ยูโรปาลีกอีก ห้า คู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู กันก่อนก็แล้วกันครับ คู่แรก gamba osaka สโมสรของญี่ปุ่น จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี จากไทยเรา คู่นี้เตะกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ซึ่ง สี่ ทีมในกลุ่มนี้ก็จะมี gamba osaka ราชบุรี เอฟ ซี นำดินจากเวียดนามแล้วก็อีสเทิร์นจากฮ่องกงครับ โดย gamba osaka เนี่ยตอนนี้แข่งมา ห้า นัดชนะรวดเลยครับ ยิงไปถึง สิบสี่ ประตูเสียแค่ สอง ประตูเก็บไป สิบห้า คะแนนเต็ม นำเป็นจ่าฝูงและผ่านเข้ารอบต่อไปเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ขณะที่ราชบุรีเนี่ยแข่ง ห้า นัดชนะ สาม นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ สิบห้า ประตูเสีย หก ประตูเก็บไป เก้า คะแนนอยู่ที่ สอง ครับ ซึ่งถ้าเกมนี้ราชบุรีไม่แพ้ gamba osaka เนี่ยก็จะเข้ารอบทันทีครับ แต่ถ้าเกิดพลาดท่าแพ้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องไปลุ้นคู่นำดินอีกทีหนึ่งครับ ส่วนผลงานในเจลีกญี่ปุ่นของ gamba osaka เนี่ยพวกเขาจบซีซั่นที่อันดับ เก้า ครับ จากการแข่ง สามสิบแปด นัดเก็บไป ห้าสิบเจ็ด คะแนน ส่วนราชบุรี เอฟ ซี เนี่ยผลงานในไทยลีกอยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สิบสาม นัดเก็บไป ยี่สิบหก คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งก็คือเจอกันในรายการนี้เมื่อวันที่ สอง ตุลาที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งเกมนั้นใน gamba osaka บุกชนะราชบุรีไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมทรายการใน gamba osaka ชนะ หก นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุด gamba osaka เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มเกียวโตเวอร์ดี้ในนัดปิดฤดูกาลของเจลีกไป สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ย gamba osaka ทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สอง นัด ขณะที่ผู้มาเยือนจากไทยเราอย่างราชบุรี เอฟ ซี สิบนัดหลังชมทราการแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมที่บุกแพ้บุรีรัมย์ในเกมลีก ศูนย์สอง นั่นเองครับที่เหลือ เก้า นัดราชบุรีเสมอ หนึ่ง นัดชนะไป แปด นัด นัดล่าสุดราชันมังกรเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะสุโขทัยในเกมลีกไป หนึ่งศูนย์ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยราชบุรีทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สาม นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ gamba osaka เจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สาม ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ สามจุดสองห้าซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่ง gamba osaka ดีกว่าครับ โอเคแหละว่าในใจเนี่ยเชียร์ราชบุรีแน่นอนครับ แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของคุณภาพทีมและฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสโมสรจากญี่ปุ่นอย่างกัมบะโอซาก้าดีกว่าราชบุรีครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้กัมบะโอซาก้าได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะราชบุรีได้ครับหนึ่งเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้กัมบะโอซาก้าชนะราชบุรี สามศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่กัมบะโอซาก้าจะชนะเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนราชบุรีโอกาสชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่กัมบะโอซาก้าได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ที่สองยังอยู่ที่ศึก เอ เอฟ ซี Champions League ทู อีกคู่หนึ่งครับ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Tampines Rovers สโมสรจากสิงคโปร์ คู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ ซึ่ง สี่ ทีมในกลุ่มนี้ก็จะมี Tampines Rovers บี จี ปทุมยูไนเต็ด โปฮังสตีลเลอร์สจากเกาหลีใต้ แล้วก็คายา เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์ครับ โดย บี จี เนี่ยตอนนี้แข่ง ห้า นัดชนะ สอง นัดแพ้ สาม นัด ยิงได้ ห้า ประตูเสีย หก ประตูเก็บไป หก คะแนนอยู่ที่ สาม และตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ขณะที่ Tampines Rovers เนี่ยแข่งมา ห้า นัดชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดไม่แพ้ใครยิงไป สิบสอง ประตูเสีย ห้า ประตูเก็บไป สิบสาม คะแนนนำเป็นจ่าฝูงและผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปเป็นที่แน่นอนแล้วครับ ส่วนผลงานในไทยลีกตอนนี้ บี จี อยู่ที่ ห้า ครับ แข่ง สิบสาม นัดเก็บไป ยี่สิบสอง คะแนน ส่วน Tampines Rovers ผลงานในลีกสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สี่ นัดเก็บไป แปด คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ที่ผ่านมาเจอกันมา ห้า นัดเนี่ย บี จี ชนะ Tampines Rovers หนึ่ง นัดเสมอกัน สอง นัด แต่ว่า สอง นัดหลังที่เจอกันเนี่ยเป็น Tampines Rovers ที่เอาชนะ บี จี ทั้ง สอง นัดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเจอกันในฟุตบอลชิงถ้วยสโมสรอาเซียนเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็เป็น Tampines Rovers ที่เปิดบ้านชนะ บี จี ไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ ผลงาน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ย บี จี ชนะ ห้า นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุด บี จี เพิ่งจะบุกไปเอาชนะนครราชสีมาในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย บี จี ทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ขณะที่ Tampines Rovers สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกแพ้เซลังงอสโมสรของมาเลเซียในฟุตบอลถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนมา สองสี่ นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดเนี่ย Tampines Rovers เสมอ สอง นัด ชนะไป เจ็ด นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ บี จี ในฟุตบอลถ้วยชิงแชมป์สโมสรอาเซียนไป สาม ประตูต่อ สอง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ย Tampines Rovers ทำกำไรไป เจ็ด นัด ขาดทุน สาม นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ บี จี ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมและน่าจะไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สาม ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่ง บี จี ดีกว่าครับ โอเคแหละว่าคู่นี้เจอกัน สี่ นัดหลังสุดในแทมเปเนสโรเวอร์ไม่ชนะ บี จี ก็จริงครับ แต่ด้วยความที่เกมนี้แทมเปเนสโรเวอร์เข้าไปเล่นรอบต่อไปเป็นที่แน่นอนแล้วขณะที่ บี จี ตกรอบไปแล้วเนี่ยเรียกว่าความกดดันอะไรต่างๆไม่น่าจะมีด้วยกันทั้งสองทีมครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแถมเกมนี้ บี จี ได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากสิงคโปร์อย่างแทมเปเนสโรเวอร์เพื่อเป็นการส่งท้ายในรายการนี้ได้ครับส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยตามที่เรียนข้างต้นครับว่าเกมนี้ไม่มีผลอะไรกับทั้งสองทีมแล้วเชื่อว่าเกมน่าจะเปิดพอให้สกอร์ไปทางสูงครับ แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ บี จี ชนะแทมเปเนสโรเวอร์ สี่หนึ่ง ครับปาร์คให้ชนะขาดแท้ โดย เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ บี จี เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแทมเปเนสโรเวอร์โอกาสชนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่ บี จี ดีพอชนะครับผม คู่ที่สามข้ามไปที่ศึกยูโรปาลีกกันบ้างครับนีสสโมสรของฝรั่งเศสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกสคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ ในรายการนี้ทั้งสองทีมแข่งมาห้านัดเท่ากันครับโดยนีสเนี่ยแพ้รวดเลยครับยิงได้สี่ประตูเสียสิบสองประตูเป็นแค่ทีมเดียวที่ยังไม่มีแต้มจมอยู่บ๊วยของตารางครับ ขณะที่สปอร์ติ้งบราก้าตอนนี้อยู่ที่เจ็ดครับแข่งห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้เก้าประตูเสียห้าประตูเก็บไปสิบคะแนนครับ ส่วนผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้นิสอยู่ที่สิบสองครับแข่งสิบห้านัดเก็บไปสิบเจ็ดคะแนน ขณะที่สปอร์ติ้งบราก้าผลงานในลีกสูงสุดโปรตุเกสตอนนี้อยู่ที่ห้าครับแข่งสิบสามนัดเก็บไปยี่สิบสองคะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นสปอร์ติ้งบราก้าที่เอาชนะนิสไปสองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยนิสชนะสองนัดแพ้ไปแปดนัดเจ็ดนัดหลังแพ้รวดเลยครับนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้กับอองเช่ในเกมลีกคาบ้านไป ศูนย์หนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยนิสทำกำไรไปสามนัดขาดทุนเจ็ดนัดหกนัดหลังเนี่ยนิสขาดทุนทุกนัดเลยครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งบราก้าสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะเจ็ดนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนัดล่าสุดสปอร์ติ้งบราก้าเพิ่งจะบุกไปเอาชนะฟามาริเกาในเกมลีกมา สองหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยสปอร์ติ้งบราก้าทำกำไรไปหกนัดขาดทุนสามนัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอและน่าจะไหลไปให้สปอร์ติ้งบราก้าทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของสปอร์ติ้งบราก้าอยู่เหมือนกันนะครับ คือถึงแม้ว่าเกมนี้นิสจะได้เล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังๆของพวกเขาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ออกไปทางย่ำแย่ซะด้วยซ้ำครับเจ็ดนัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยนิสแพ้รวด แถมในรายการนี้แข่งมาห้านัดนิสก็แพ้รวดเช่นกันครับ ในขณะที่ผู้มาเยือนจากโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งบราก้าพวกเขาไม่แพ้มาห้าเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วและเป็นการชนะไปถึงสี่นัดสองนัดหลังเนี่ยบราก้าชนะรวดเลยนะครับส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่าสปอร์ติ้งบราก้าน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มที่บ้านของนิสได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้นิสชนะสปอร์ติ้งบราก้า สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่นิสจะชนะเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนบราก้าโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่ก็พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปสปอร์ติ้งบราก้าไม่น่าพลาดสามแต้มครับผม คู่ต่อมาอูเทรคสโมสรของฮอลแลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์จากอังกฤษคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ เจ้าบ้านอูเทรคเนี่ยแข่งมาห้านัดยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดยิงได้แค่สองประตูเสียเจ็ดประตูเก็บได้แค่แต้มเดียวอยู่ที่สามสิบสองครับ ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้อยู่ที่สิบหกครับแข่งห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้แค่นัดเดียวยิงได้เก้าประตูเสียห้าประตูเก็บไปแปดคะแนนครับ ส่วนผลงานในลีกสูงสุดฮอลแลนด์ตอนนี้อูเทรคอยู่ที่เจ็ดครับแข่งสิบห้านัดเก็บไปยี่สิบสองคะแนน ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ก็อยู่ที่สิบเจ็ดครับแข่งสิบห้านัดเก็บไปสิบห้าคะแนนครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยอูเทรคชนะสามนัดเสมอสี่นัดแพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้ในเกมลีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยอูเทรคทำกำไรไปห้านัดขาดทุนสามนัด ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์สิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะห้านัดเสมอสองนัดแพ้ไปสามนัดนัดล่าสุดฟอเรสต์เพิ่งจะบุกไปถูกเอเวอร์ตันอัดในเกมลีกมาสามประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำกำไรไปห้านัดขาดทุนสี่นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ Nottingham Forest อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกของ Forest เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าในรายการนี้ Forest ต้องบอกว่าดีกว่าอูเทรคครับ ตามที่เรียนข้างต้นครับว่าอูเทรคเนี่ยแข่งมา ห้า นัดไม่ชนะใครแพ้ไปถึง สี่ นัด ในขณะที่ Forest แข่งมา ห้า นัดยังมีชนะอยู่ สอง นัดและแพ้แค่นัดเดียวเองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่า Forest น่าจะบุกเก็บ สาม แต้มที่บ้านของอูเทรคได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ Nottingham Forest ชนะอูเทรค สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อูเทรคเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Forest โอกาสชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่ขอแย้งเรื่องของสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไป Nottingham Forest เด็ดกว่าครับผม คู่ต่อมาเซลติกสโมสรของสกอตแลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าคู่นี้เตะกันดึกหน่อยก็คือตีสามตามเวลาบ้านเราครับ เจ้าบ้านเซลติกตอนนี้แข่งมา ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด ประตูเสีย แปด ประตูเก็บไป เจ็ด คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ส่วนโรม่าแข่งมา ห้า นัดเท่ากันชนะ สาม นัดแพ้ สอง นัดยิงได้ เจ็ด ประตูเสีย ห้า ประตูเก็บไป เก้า คะแนนอยู่ที่ สิบห้า ครับ ส่วนผลงานในลีกสกอตแลนด์ตอนนี้เซลติกเนี่ยอยู่ที่ สอง ครับ แข่ง สิบห้า นัดเก็บไป สามสิบสอง คะแนน ส่วนโรม่าผลงานในกัลโช่เซเรียอิตาลีตอนนี้อยู่ที่ สี่ ครับ แข่ง สี่ นัดเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ ผลงานสิบนัดหลังสุดท้ายการเนี่ยเซลติกชนะ หก นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ฮาร์สในเกมลีกไป หนึ่ง ประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยเซลติกทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน หก นัด ขณะที่ผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างโรม่าสิบนัดหลังสุดท้ายการเนี่ยชนะ หก นัดแพ้ไป สี่ นัด สอง นัดหลังแพ้รวดเลยครับก็มีแพ้นาโปลีคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง และเกมล่าสุดบุกไปถูกกายารีอัดมาในสกอร์เดียวกันครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยโรม่าทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน สี่ นัดเท่ากันครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โรม่าทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของเซลติกอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานในรายการนี้ ห้า นัดที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าโรม่าไม่ได้เหนือกว่าเซลติกขนาดนั้นครับ คือโรม่าเนี่ยแข่งมา ห้า นัดชนะ สาม นัดแพ้ไป สอง นัด ขณะที่เซลติกแข่งมา ห้า นัดชนะ สอง นัดแพ้ สอง นัดเท่ากับโรม่าเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้เซลติกได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์และด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาสู้โรม่าได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้โรม่าชนะเซลติก หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เซลติกจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรม่าโอกาสชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้เซลติกสู้ได้และสกอร์น่าจะไหลไปทางสูง ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าอยู่เซลติกเจ้าบ้านสรานเริงใจครับผม คู่ที่หก เซลตาบีโก้สโมสรของสเปนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาจากอิตาลีคู่นี้เตะกันเวลาตีสามครับ ในรายการนี้เซลตาบีโก้แข่งมาห้านัดชนะสามนัดแพ้สองนัดยิงได้สิบเอ็ดประตูเสียเจ็ดประตูเก็บไปเก้าคะแนนอยู่ที่สิบครับ ขณะที่โบโลญญาแข่งมาห้านัดเท่ากันชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงได้เจ็ดประตูเสียสี่ประตูเก็บไปแปดคะแนนอยู่ที่สิบแปดครับ ส่วนผลงานในลาลีกาสเปนตอนนี้เซลตาบีโก้อยู่ที่สิบครับแข่งสิบห้านัดเก็บไปสิบเก้าคะแนน ขณะที่โบโลญญาผลงานในกัลโช่เซเรียอิตาลีตอนนี้อยู่ที่ห้าครับแข่งสิบสี่นัดเก็บไปยี่สิบห้าคะแนนครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังชมรายการเนี่ยเซลตาบีโก้ชนะหกนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดนัดล่าสุดเซลตาบีโก้เพิ่งจะบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดในเกมลีกมาสองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยเซลตาบีโก้ทำกำไรไปห้านัดและขาดทุนห้านัดเท่ากันครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างโบโลญญาสิบนัดหลังชมรายการแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเกมที่แพ้เครโมเนเซ่ในเกมลีกคาบ้านหนึ่งประตูต่อสามนั่นเองครับ ที่เหลือเก้านัดโบโลญญาเสมอสี่นัดชนะไปห้านัดนัดล่าสุดโบโลญญาเพิ่งจะบุกเสมอลาซิโอในเกมลีกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยโบโลญญาทำกำไรไปห้านัดขาดทุนสามนัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เซลตาบีโก้เจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งโบโลญญาดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าโบโลญญาไม่ได้เป็นรองเซลตาบีโก้เลยครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าโบโลญญาจะบุกเยือนถิ่นเซลตาบีโก้แต่เชื่อว่าพวกเขาสู้ได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เซลตาบีโก้ชนะโบโลญญา หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เซลตาบีโก้จะชนะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโบโลญญาโอกาสชนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็ขอแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับเพราะมองว่าเกมนี้โบโลญญาสู้ได้และสกอร์น่าจะไหลไปทางสูงดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปโบโลญญาได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างบาเซลสโมสรของสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าจากอังกฤษคู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสามครับ บาเซลตอนนี้แข่งมา ห้า นัดชนะ สอง นัดแพ้ไป สาม นัดยิงได้ เจ็ด ประตูเสีย เจ็ด ประตูเก็บไป หก คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ครับ ขณะที่แอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่ที่ สาม ครับ แข่ง ห้า นัดชนะ สี่ นัดแพ้แค่นัดเดียวยิงได้ แปด ประตูเสีย สาม ประตูเก็บไป สิบสอง คะแนนครับ ผลงานในลีกสูงสุดสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้บาเซลอยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สิบหก นัดเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน ขณะที่แอสตันวิลล่าผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ สาม ครับ แข่ง สิบห้า นัดเก็บไป สามสิบ คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยบาเซลชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดบาเซลเพิ่งจะบุกไปเอาชนะวินเตอร์ทูในเกมลีกมา สองหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยบาเซลทำกำไรได้แค่ สอง นัดขาดทุน เจ็ด นัด หก นัดหลังเนี่ยบาเซลขาดทุนทุกนัดเลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่างแอสตันวิลล่าสิบนัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ แปด นัดแพ้แค่ สอง นัด เจ็ด นัดหลังวิลล่าชนะรวดเลยครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะอาร์เซนอลในเกมลีกไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดเนี่ยแอสตันวิลล่าทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้แอสตันวิลล่าทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สาม ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของแอสตันวิลล่าอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าแอสตันวิลล่าทำได้ดีกว่าบาเซลนะครับ คือบาเซล หก นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่ สอง นัดเท่านั้น ในขณะที่แอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งชนะรวดมา เจ็ด เกมติดนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลไป สองหนึ่ง เรียกว่าตอนนี้สิงห์พยองความคึกกำลังมีความมั่นใจกำลังมาครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้แอสตันวิลล่าจะบุกเยือนถิ่นบาเซลแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้แอสตันวิลล่าชนะบาเซล สามหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่บาเซลเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตันวิลล่าโอกาสชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปสิงห์พยองฉลองชัยนอกบ้านครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกก็อยู่ gamba osaka ที่สกอร์สูงครับ คู่ที่สองให้อยู่ BG ที่สกอร์สูง คู่ที่สามให้ไปสปอร์ติ้งบราก้าที่สกอร์สูง คู่ที่สี่เนี่ยให้ไปฟอเรสต์ที่สกอร์ต่ำครับ คู่ที่ห้าอยู่เซลติกที่สกอร์สูง คู่ที่หกให้ไปโบโลญญาที่สกอร์สูง และคู่สุดท้ายให้ไปแอสตันวิลล่าที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม แล้วก็ขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีเลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ